สวัสดีนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์บายครูตุ๊กค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับหนึ่งถึงสิบเรื่องการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโดยคุณครูสุรีพรโพธิพันธ์หรือครูตุ๊กนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะหนึ่ง อธิบายวิธีการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งได้นะคะ สอง สามารถจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งและบอกผลที่ได้ สาม เห็นคุณค่าของการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ การจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งคือการจับคู่ของสิ่งของสองกลุ่มโดยการเปรียบเทียบทีละคู่ ซึ่งอาจเป็นสิ่งของที่เหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ เมื่อจับคู่แล้วนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันไม่เท่ากัน มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะของการจับคู่ที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ โดยที่คุณครูมีดินสอนะคะ และก็ยางลบนำมาจับคู่กันให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันเลย นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ดินสอกับยางลบนะคะ สามารถจับคู่ได้พอดีนะคะ แสดงว่าดินสอและยางลบนะคะ มีจำนวนที่เท่ากันนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ซึ่งคุณครูมีเสื้อนะคะ นักเรียนลองรับดูซิเสื้อมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย และคุณครูก็มีกางเกงด้วยนะคะ นักเรียนลองนับจำนวนเสื้อและกางเกงดูนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำเสื้อและกางเกงนะคะ มาจับคู่กันดูเลย ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม และตัวที่สี่นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ระหว่างเสื้อกับกางเกงนะคะ สามารถจับคู่ได้พอดีเลยนะคะ แสดงว่าเสื้อและกางเกงนะคะ มีจำนวนที่เท่ากัน ตัวอย่างต่อไปนะคะ เรามาดูจำนวนที่ไม่เท่ากันดูบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะจำนวนของสิ่งของที่ไม่เท่ากันนะคะโดยที่ครูนั้นนะคะก็มีร่มนะคะซึ่งจะนำมาจับคู่กับเด็กนะคะ เรามาลองจับคู่กันเลย เด็กๆสังเกตหรือไม่คะว่า ร่มไม่สามารถจับคู่กับเด็กได้พอดี ซึ่งเราจะเห็นว่าร่มกับเด็กนั้นนะคะมีจำนวนที่ไม่เท่ากัน แสดงว่า จำนวนร่ม มีมากกว่าจำนวนเด็ก หรือจำนวนเด็ก น้อยกว่าจำนวนร่มนะคะจึงทำให้ของสองสิ่งนี้ไม่สามารถจับคู่กันได้พอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะคุณครูนะคะก็ได้นำช้อนนะคะ และก็ส้อมนะคะ นำของสองสิ่งนี้นะคะมาจับคู่กันให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนลองนับจำนวนช้อนกับส้อมก่อนที่เราจะจับคู่กันเลย ต่อไปนะคะคุณครูก็จะจับคู่ระหว่างช้อนกับส้อมให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เราไปคู่ที่หนึ่งเลย คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าระหว่างช้อนกับส้อมนะคะไม่สามารถจับคู่กันได้พอดีนะคะ แสดงว่าช้อนกับส้อมนะคะมีจำนวนที่ไม่เท่ากัน โดย ช้อนนะคะอาจมีจำนวนที่มากกว่าส้อมหรือ จำนวนส้อมนะคะ มีจำนวนน้อยกว่าช้อนนะคะจึงทำให้ของสองสิ่งนี้นะคะไม่สามารถนำมาจับคู่กันได้พอดีนะคะซึ่งเป็นการเปรียบเทียบของสิ่งของสองสิ่งที่มีจำนวนไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็มี กิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ คือให้นักเรียนนะคะสังเกตรูปภาพและตอบคำถามให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จากภาพนะคะ คุณครูก็ได้นำกระทะนะคะ แล้วก็ตะหลิวนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ลอง จับคู่กันดูนะคะ เปรียบเทียบของสิ่งของสองสิ่งนี้ดูนะคะ ว่าเมื่อเราจับคู่ของสิ่งของสองสิ่งนี้แล้ว มี จำนวนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ระหว่างเท่ากันและไม่เท่ากัน นักเรียนลองมาเลือกคำตอบกับคุณครูเลย อ้าวเก่งมากค่ะ ใครที่ตอบ ว่าไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนสังเกตจากภาพได้นะคะว่าของสิ่งของสองสิ่งนี้นะคะ เมื่อนำมาจับคู่กันแล้วนะคะ ไม่สามารถจับคู่ได้พอดีนะคะ เนื่องจากว่ากระทะนะคะมีจำนวนที่มากกว่าตะหลิวนะคะ จึงทำให้ของสิ่งของสองสิ่งนี้นำมาจับคู่กันแล้ว มีการจับคู่ที่มีจำนวนไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะของสองสิ่งที่คุณครูนำมานะคะ มีโต๊ะและเก้าอี้นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เส้นสีแดงๆนะคะ คุณครูได้จับคู่ของสองสิ่งนี้ให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า ระหว่างโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ เมื่อจับคู่กันแล้ว มีผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูเฉลยคำตอบกันเลย เก่งมากค่ะ ใครที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือมีจำนวนที่เท่ากันค่ะ เพราะระหว่างโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ เมื่อนำมาจับคู่กันแล้วนะคะ ก็สามารถจับคู่กันได้พอดีเลยนะคะ สำหรับภาพต่อไปนี้นะคะ เป็นภาพเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ กับแครอทที่แสนอร่อยของเขานะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างเจ้ากระต่ายและ แครอทของเขานะคะ ว่าเมื่อนำมาจับคู่กันแล้ว มีผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ เมื่อเจ้ากระต่ายกับแครอทนำมาจับคู่กันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าแครอทและกระต่ายนะคะ ไม่สามารถจับคู่กันได้พอดีนะคะ เนื่องจากว่าจำนวนกระต่ายมีจำนวนที่มากกว่าจำนวนของแครอทนะคะ จึงทำให้ของสิ่งของสองสิ่งนี้นะคะ มีจำนวนที่ไม่เท่ากันนั่นเอง นักเรียนมาดูคำถามต่อไปนี้นะคะ สิ่งใดมีจำนวนมากกว่ากันนะคะ ระหว่างขวดน้ำและแก้วน้ำนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะตอบนะคะ นักเรียนต้องนับจำนวนของสิ่งของทั้งสองสิ่งก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนนับจำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนมาดูจำนวนของแก้วน้ำนะคะ แล้วนักเรียนก็จับคู่กันเลย และนักเรียนมาเลือกคำตอบเลยนะคะว่าสิ่งใดมีจำนวนที่มากกว่ากัน เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่เลือกคำตอบเป็นขวดน้ำนะคะ เมื่อของสิ่งของสองสิ่งนี้นะคะ เรานำมาจับคู่กันแล้ว แต่การจับคู่นั้น เป็นการจับคู่ที่ไม่พอดีนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าจำนวนขวดนั้นนะคะ จะมีจำนวนที่มากกว่าจำนวนแก้ว ซึ่งการจับคู่ออกมาแล้ว ไม่สามารถจับคู่กันได้พอดีนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูภาพรูปดอกไม้และก็แจกันดอกไม้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพระหว่างดอกไม้และแจกันดอกไม้นะคะ และดูคำถามของคุณครูที่ถามนักเรียนว่า สิ่งใดที่มีจำนวนน้อยกว่ากันนะคะ ระหว่างดอกไม้และแจกันนะคะ นักเรียนนับจำนวนดอกไม้และแจกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ต้องอย่าลืมจับคู่กันดูนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ สิ่งของที่มีจำนวนน้อยกว่าก็คือแจกันดอกไม้นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจำนวนดอกไม้นะคะ มีค่ามากกว่าจำนวนแจกันนะคะ ซึ่งเวลาเรานำมาจับคู่กันดูแล้ว ไม่สามารถจับคู่กันได้พอดีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนในวันนี้นะคะ สรุปได้ว่าการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะทำให้เราทราบจำนวนสิ่งที่นำมาจับคู่กันว่ามีค่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันกลุ่มใดมากกว่าหรือกลุ่มใดน้อยกว่ากันนะคะสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งในวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ